สวัสดีครับ P B Card Game นะครับ ก็มาสู่คลิปนะครับ รับสมัครแข่ง บัดดี้ไฟท์ ออนไลน์ครับผม โดยรอบนี้นะครับ เดือนนี้เราจะทำการแข่งในวันศุกร์ที่ สิบ นะครับ มีนาคมเวลาทุ่มสี่สิบห้าครับผม สำหรับใครที่ว่าอยากจะไปแข่งงานแข่งใหญ่ปลายเดือนนี้ก็พลาดไม่ได้นะครับ พลาดไม่ได้จะได้เป็นการลงสนามไปสู้กันในศึกใหญ่นะครับ ซึ่งแน่นอนเราไปแน่นอนนะครับ ปลายเดือนนี้สำหรับ บูชิโรส บิ๊กเฟส นะครับ ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม ส่วนการ์ดเนี่ยก็จะมี แปด แบบนะครับผม การ์ดจะมี แปด แบบ โดยที่เราจะแจกคนละสี่ใบนะครับ สี่ใบสามารถเลือกได้นะครับ รอบนี้เนื่องจากว่าบางแบบเนี่ยไม่ได้ใช้ใช้สี่นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะให้คนที่ได้อันดับหนึ่งเลือกก่อนนะครับ อ่า สี่แบบ หลังจากนั้นก็จะถัดอันดับมาเรื่อยๆนะครับ ตามลำดับนะครับสำหรับ อ่า แปด แบบที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยเรามาดูกันสักนิดนึงนะครับ เรามาดูกันสักนิดนึง เริ่มจากซ้ายบนไปก่อนนะครับ เรียงไปขวานะครับ ใบแรกนะครับก็เป็น อ่า ไอเทมของแร็กนาร็อกนะครับ ผู้เล่นมือใหม่นะครับผม ใบต่อไปนะครับเป็นอีเวนต์ของแร็กนาร็อกนะครับ หรือเป็นเวทนั่นเองนะครับ ก็ Explosion นะครับ ได้เกรดได้ไรได้จั่วนะครับ อ่า ที่เป็นลูกไฟนี้นะครับใบต่อไปโอ้เป็นแร็กอีกแล้วนะครับ แร็กนาร็อกอีกแล้ว เดือนนี้ สาม แบบกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ หัวขโมยนะครับ คลาสหนึ่ง character เอาไว้ทับไอเทมนั่นเองนะครับใบนี้ ก็เป็น art ใหม่นะครับ ไม่มีในกล่องนะครับ art นี้ไม่มีในกล่องสำหรับคนที่อยากได้ความแตกต่างเติมหรูเนี่ย ต้องใบนี้เท่านั้นเลยนะครับ พลาดไม่ได้นะครับ พลาดไม่ได้ ใบต่อไปก็เป็นของสามัญอีกแล้วนะครับ โอ้ใบดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ รอบนี้ ศาสตรามารอเวจีลอสเลดวอลนะครับ ของลอสเวิร์นนะครับ skill ก็แน่นอนนะครับ คู่แข่งไม่สามารถ call monster โดยความสามารถได้นะครับ ต่อไปนะครับมาที่ล่างซ้ายนะครับ เป็นเวทของกาก้านะครับ Dragon อ่า Dragon Shield โล่แห่งเทพยุทธกาย ก็อันนี้เอามาเล่นกับอ่า G Boot Base นะครับ เอามาเล่น G Boot Base หรือถ้าเกิดไม่มี G Boot Base เนี่ยก็สามารถใช้ skill ล่างได้นะครับ อ่า skill ล่างได้ เขาบอกว่าครั้งต่อไปในชีวิตเราที่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีใน turn นี้ความเสียหายนั้นลดลงเป็นศูนย์นะครับ ใบต่อไปนะครับเป็นไอเทมของอ่า Dragon World อีกแล้วนะครับไอเทมของ Dragon World นั่นก็คือ คมดาบปีกแสงมังกรเทพกาไวเวิร์นซ้อนนะครับ แน่นอนว่าไอเทมนี้ก็เอามาเล่นกับ G Wood View นะครับ G Wood View ก็เป็นไอเทมมาตรฐานของ G Wood View นะครับผมเป็น Secret Rare ด้วยนะครับใครอยากเติมหรูแน่นอนนะครับ มาแข่งกันที่ร้านเราก็สามารถเติมหรูได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นอ่า Danger World นะครับ Monster Size สามนะครับมังกรมายา Snow White Dragon นะครับผม ปิดท้ายกันด้วยเวทของ อาร์โทรานะครับ Star Dragon World นะครับ G Well Light Kick Off นะครับจากของ เอส ยู บี ศูนย์ สี่ นะครับ ใบนี้เราสามารถร่ายได้ก็ต่อเมื่อเราใช้ Overturn ไปแล้วเท่านั้นนะครับ ก็ถอดส่งการ์ดที่มีคำว่าอาโทล่าบนสนามของเราหนึ่งใบและทิ้งมือหนึ่งใบนะครับจนจบ turn Prism Dragon ทุกใบบนสนามของเราไม่สามารถถูกทำลาย ออกจากสนามโดยคู่แข่ง หลังจากนั้นนำการ์ดทุกใบในช่อง drop กลับเข้ากองและสับกองการ์ดนะครับผมใช้ได้หนึ่งครั้งในหนึ่งเกมนะครับ โอ้ แปดแบบก็ต้องบอกว่าแน่นเกือบทุกดอกเลยนะครับแน่นเกือบทุกใบนะครับ ค่าสมัครรวมส่งก็ เก้าสิบเก้า บาทนะครับเก้าสิบเก้า บาท คนลงแข่งก็ ได้ขั้นต่ำสี่ใบนะครับกันทุกคนแน่นอนโดยที่อันดับแรกๆเนี่ยจะได้เลือกก่อนนะครับรอบนี้เราจะไม่แจกเป็นแบบนะครับเราจะให้เลือกสี่ใบนะครับให้เลือกเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปคือบางคนไม่ได้ใส่สี่นะครับบางแบบไม่ได้ใส่สี่ก็ไม่จำเป็นต้องเลือกซ้ำกันหรือจะเลือกซ้ำกันก็ได้ไม่ว่ากันนะครับอ่าถ้าเกิดอยากจะเลือกซ้ำก็อย่างเช่นได้แชมป์อยากจะได้หัวขโมยสี่ใบไม่ว่ากันนะครับอ่าคนได้แชมป์ก็มีสิทธิ์เลือกก่อนแน่นอนนะครับ ก็มารายงานตัวนะครับก่อนสองทุ่มนะครับ หลังจากสองทุ่มไปแล้วเนี่ยก็จะถือว่าสละสิทธิ์นะครับผม และเรารับสมัครเพียงแค่ แปดคนเท่านั้นนะครับแปดคนเท่านั้น สำหรับใครที่อยากจะ ไปแข่งใหญ่ไปงานแข่งใหญ่นะครับอ่า อยากจะลงเล่นก็ สามารถลงเล่นได้แล้วก็ไปนัดรับของกันที่กรุงเทพได้นะครับรอบนี้ร้าน P B Card Game ไปกันหลายคนนะครับผมสามารถไปเจอเจอกันได้นะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับเป็นคลิปสั้นๆนะครับวันนี้คือคลิปรับสมัครแข่งนะครับรายการต่อไปจะเป็นอะไรเนี่ยก็ฝากติดตามได้นะครับส่วนใครที่รอคลิปของร้านเราเนี่ยร้านเรามีทุกวันนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับอ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของร้านนะครับ น้องๆท่านใดอยากจะอุดหนุนเนี่ยก็ สามารถ pre-order นะครับไม่ว่าจะเป็น My Turn หรือสินค้าในเครือ Kit and Kit เนี่ยก็สามารถทักมาได้เลยนะครับ ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับเพื่อให้ร้านเราได้เดินต่อไปได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆมากๆนะครับที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้นะครับไว้เจอกันโอกาสหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย